สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราก็จะยังเรียนในเรื่องของการวัดน้ำหนักนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ อ่า เด็กๆดู เห็นกะละมังสีเขียวไหมคะ กับเมล็ดถั่วแดง กะละมังสีเขียวกับเมล็ดถั่วแดงนี้มีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ให้เด็กๆคาดคะเนน้ำหนักของกะละมังสีเขียวที่ไม่มีเมล็ดถั่วแดงเด็กๆคิดว่ามันจะหนักกว่าหรือเบากว่าหนึ่งกิโลกรัมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ต้องเบากว่าใช่ไหมคะ เพราะว่าเอาเมล็ดถั่วแดงออกแล้ว ต่อไปค่ะ ฟักทองหนึ่งลูกมีน้ำหนักสามกิโลกรัม ถ้าเราตัดออกไปมันจะต้องหนักกว่าหรือเบากว่าสามกิโลกรัมคะ เก่งมากค่ะ เบากว่านะคะ ต่อไปค่ะ บรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีมีน้ำหนักห้ากิโลกรัม แต่ถ้าเอานำบรอกโคลีออกมาสองชิ้น อ่า แบบนี้จะหนักกว่าหรือเบากว่าห้ากิโลกรัมคะ ก็ต้องเบากว่านะคะ ต่อไปค่ะ ตะกร้าผลไม้ อ่า ตะกร้าที่ไม่มีผลไม้หนักหนึ่งกิโลกรัม แต่ถ้าตะกร้าเอาผลไม้ใส่ไว้มันจะต้องหนักกว่าหรือเบากว่าหนึ่งกิโลกรัมเอ่ย เก่งมากค่ะ หนักกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะ อ่า ถุง อ่า ถุงน้ำตาลก็แล้วกัน สี่ถุงมีน้ำหนักสี่กิโลกรัม ถ้าถุงน้ำตาลสองถุงจะต้องหนักกว่าหรือเบากว่าสี่กิโลกรัมคะ เบากว่านะคะ องุ่นเขียวหนึ่งถุงหนักสองกิโลกรัม ถ้าองุ่นเขียวสามถุงก็จะต้องหนักกว่าสองกิโลกรัมแน่นอนค่ะ หน้าต่อไปค่ะ อ่านน้ำหนักและเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่านะคะ ข้าวโพดหนักหนึ่งกิโลกรัม เผือกหนักสี่กิโลกรัม และเต้าหู้หนักสองกิโลกรัม จากนั้นเราก็จะเปรียบเทียบข้าวโพดกับเผือกนะคะ ข้าวโพดเบากว่าเผือก สี่ลบหนึ่งเท่ากับสามกิโลกรัมค่ะ สี่ลบหนึ่งมาจากไหนก็คือน้ำหนักของเผือกสี่กิโลกรัม น้ำหนักของข้าวโพดหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ก็คือสี่ลบหนึ่งเท่ากับสามกิโลกรัม ก็คือข้าวโพดเบากว่าเผือกสามกิโลกรัมนั่นเอง ต่อไปค่ะ เผือกหนักกว่าข้าวโพด กี่กิโลกรัมคะ สามกิโลกรัมเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ เปรียบเทียบเต้าหู้กับเผือก เต้าหู้หนักสองกิโลกรัม เผือกหนักสี่กิโลกรัม แสดงว่าเต้าหู้เบากว่าเผือกกี่กิโลคะ สองกิโลกรัมนะคะ เผือกหนักกว่าเต้าหู้สองกิโลกรัมเช่นกันค่ะ ข้าวโพดกับเต้าหู้เอามาเปรียบเทียบกัน ข้าวโพดมันเบากว่าเต้าหู้หนึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็เต้าหู้หนักกว่าข้าวโพดหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ต่อไปค่ะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะคะอ่านน้ำหนักแล้วก็เติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกแล้วก็เครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิดนะคะ เรามาดูน้ำหนักของปลาตัวนี้นะคะปลาหนักหนึ่งกิโลกรัมปูหนักห้ากิโลกรัมแล้วก็กุ้งหนักสามกิโลกรัมค่ะ ปลาหนักกว่ากุ้งสองกิโลเป็นข้อความที่ถูกหรือผิดคะ ถูกต้องนะคะ ปูเบากว่ากุ้งสองกิโลถูกหรือผิดผิดนั่นเองค่ะเพราะว่าปูมันหนักกว่านะคะไม่ได้เบากว่า กุ้งหนักกว่าปูถูกหรือผิดคะ ผิดเช่นกันค่ะกุ้งสามกิโลกรัมกับปูห้ากิโลกรัมกุ้งต้องเบากว่านะคะ ปูหนักกว่าปลาสองกิโลกรัมถูกไหมคะ ผิดเช่นกันค่ะ ปูหนักกว่าปลาแต่ไม่ใช่สองกิโลนะคะก็คือสี่กิโลกรัม กุ้งเบากว่าปูถูกต้องค่ะ ปลาหนักกว่าปูสี่กิโลกรัมอันนี้ก็ผิดนะคะเพราะปลา ไม่ได้หนักกว่าปูนะคะปลาต้องเบากว่าปูค่ะ ต่อไปเติมคำตอบค่ะหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองเขากำหนดมาให้ว่าแตงโมหนักสามกิโล ส้มหนักกว่าแตงโมสองกิโลก็คือต้องเอาส้มไปบวกกับน้ำหนักของแตงโมก็คือสามบวกสองดังนั้นส้มจึงหนักห้ากิโลค่ะ แตงไทยหนักเท่ากับแตงโมอ่าแตงโมหนักสามแสดงว่าแตงไทยก็ต้องหนักสามกิโลกรัมเช่นกันแอปเปิลเบากว่าแตงไทยหนึ่งกิโล แตงไทยหนักสามแอปเปิลเบากว่าก็คือเอาสามลบหนึ่งก็เท่ากับสองนะคะมะเขือเทศหนักกว่าส้มหนึ่งกิโลเราก็มาดูน้ำหนักส้มอ่าส้มหนักห้ากิโลแล้วมะเขือเทศหนักกว่าอีกหนึ่งก็เป็นหกกิโล สรุปแล้วอะไรหนักที่สุดคะ มะเขือเทศหนักที่สุดแล้วก็ แอปเปิลเบาที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสามค่ะ น้ำหนักของกล้วยแปดขีดอ่าเด็กๆมันไม่ใช่กิโลกรัมแล้วนะคะมันเป็นขีดแล้วขีดดูยังไงตอนนี้ขีดดูตรงขีดเล็กๆตรงนี้เห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะเข็มตาชั่งมาอยู่ตรงนี้พอดีมาอยู่ตรง อ่าขีดที่แปดก็แสดงว่ากล้วยอันนี้หนักแปดขีดนะคะเด็กๆจำไว้ว่า ขีดเล็กๆตรงนี้อ่าแทนน้ำหนักหนึ่งขีดนะคะถ้ามีแปดขีดก็แสดงว่าหนักแปดขีดแต่ถ้าสิบขีดเราจะเรียกเป็นหนึ่งกิโลกรัมนะคะอ่าถ้าเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าตรงนี้เข็มยาวๆออกมาสักหน่อยก็คือหนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโลกับหนึ่งขีดเด็กๆอย่าสับสนกันนะคะต่อไปส้มหนักเท่าไหร่คะอ่า ส้มหนักกี่ขีดเอ่ย สามขีดนั่นเอง มังคุดหนักเท่าไหร่คะ สี่ขีดนะคะ แครอทหนัก หกขีดให้เด็กๆเขียนเข็มชี้ตาชั่งไปที่หกนะคะ มันไม่ใช่เลขหกนะคะไปถึงขีดที่หกนะคะเด็กๆก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะถ้ามันเป็นห้ามันจะเป็นเข้มๆขึ้นแบบนี้ ถ้าเด็กๆนับทีละห้าได้เด็กๆก็นับ ห้าแล้วก็หกต่อไปอย่างนี้เลย แบบนี้ ต่อไปค่ะ สับปะรดหนักเก้าขีด กระท้อนหนักเจ็ดขีด อ่าโอเคนะคะ ต่อไปค่ะเขียนเข็มชี้น้ำหนักไปที่หน้าปัดตามที่กำหนดค่ะเงาะหนักสิบเอ็ดขีดค่ะ น่องไก่หนักสิบเจ็ดขีด ฟักทองหนักยี่สิบขีด ชมพู่หนักสิบสามขีดค่ะ ข้อที่สี่นะคะหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าให้โยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนักค่ะ อ่าดูรูปภาพที่หนึ่งหนักเท่าไหร่คะ เจ็ดขีดรูปภาพที่สองหนัก หนึ่งกิโลกรัมแปดขีดนะคะรูปภาพที่สามหนักสี่ขีดค่ะ เก่งมากเลยค่ะวันนี้เด็กๆอย่าลืมไปฝึกทบทวนนะคะแล้วก็ทำงานให้เสร็จคุณครูอุ้ยนัดส่งงานวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ